สวัสดีครับ สวัสดีชาวเครื่องเสียงและชาวหนังกลางแปลงทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอเล่าประสบการณ์อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับพูดถึงหนังหน่วยนี้นะครับคงจะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับสำหรับนันทวันภาพยนตร์นะครับหนังที่มีแฟนคลับเยอะที่สุดและมีงานเยอะที่สุดก็ว่าได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับขอมาเล่าถึงประสบการณ์นะครับที่จ้างนันทวันครั้งแรกเลยนะครับ เอ่อถ้าเป็นจ้างนันทวันครั้งแรกนะครับอันนี้น่าจะเป็นปีห้าแปด ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หนังกำลังจะเปลี่ยนถ่ายจากระบบฟิล์มเป็นระบบดิจิตอลนะครับช่วงนั้นนะครับมีโอกาสได้ไปจ้างเป็นงานฉลองอัฐินะครับของย่าทางฝั่งพ่อตาผมนะครับก็เลยมีโอกาสนะครับได้คุยกับทางเฮียตอนนั้นถ้าจ้างจริงๆเนี่ย ตัวผมน่าจะอยู่ที่ชลบุรีก็เลยโทรหาเฮีย ทางการทำสัญญาครั้งแรกนะครับใช้เป็นการทำทำสัญญาทางไปรษณีย์ก็คือเฮียก็ส่งสัญญามาผมเซ็นผมก็ส่งกลับ นะครับมันก็เลยกลายเป็นค่อนข้าง ง่ายหน่อยไม่ต้องเดินทาง ไปมาหากันนะครับช่วงนั้น ก็เลยได้จ้างมา ก็มีไปเลือกหนังช่วงนั้นเป็นระบบฟรีเลยได้เลือกหนังนะครับไว้สี่เรื่องเรื่องแรกนะครับเป็นสงครามมหาวิบัติสี่เรื่องที่สองหนังไทยนะครับน่าจะเป็นรอดอเขาชนผีที่เขาชนไก่แล้วก็เรื่องที่สามเฉินหลงนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นแหกคุกอวกาศ ช่วงนั้นหนังน่าจะเริ่มไม่มีฟิล์มหนังใหม่มาแล้วก็เลยต้องเป็นหนังเก่าที่พอคนดูได้นะครับถ้าเป็นช่วงนั้นนะครับ ถ้าจ้างกับเฮียจริงๆเนี่ยราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆนะครับช่วงนั้นประมาณปี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สำหรับงานวันนั้นนะครับรถหน่วยมาถึงประมาณช่วงบ่ายโมงก็จอดพักกินข้าวเสร็จก็เริ่มลงของก็ประมาณสักบ่ายสอง เสร็จจริงๆก็อยู่ประมาณสัก สี่ห้า โมงเย็น ก็ประมาณห้าโมงเย็นก็ได้ลองเสียงก็ถือว่าเทสเสียงก็ทำงานเร็วครับเพราะว่าทีมงานเขาเยอะ ช่วงนั้น กำลังน่าจะเป็นกำลังแห่แห่รอบหมู่บ้านอยู่ ก็เลยได้มาฟังลองเสียงช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็เลยมาดูช่วงเขาฉายหนังดูประมาณสักเรื่องหนึ่งนะครับผมก็พนักงานฉายก็เป็นตะเจิบนะครับอันนี้สายสาวฟิล์ม ก็ลองเสียงผมก็ให้เหล้าไหว้แล้วก็มีเหล้าขาวไปอีก ก็น่าจะสัก สามสี่ ขวดได้ช่วงนั้นก็น่าจะได้ที่สาวผิดสาวถูกฟิล์มตกบ้างก็เป็นธรรมดาครับของ เด็กหน่วยหนังก็เป็นเรื่องธรรมดาแกก็ฉายจนสว่างนะครับแกก็ถือว่า พลังเยอะนะครับ แต่ถ้าเทียบกับยุคนี้นะครับ ยุคดิจิตอล เราก็ใส่แค่ล็อกเรื่องไว้ไฟล์ตามไฟล์หนังก็ปล่อยไปเลยครับ มันก็สบายหน่อย ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ย คนฉายต้องดูตลอด ต้องรอดูแสง รอดูฟิล์ม รอดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ความบรรยากาศมันก็ค่อนข้างแตกต่างจากสมัยนี้นะครับ เพราะถ้าให้มันแบบได้อารมณ์มากเนี่ย ผมก็ว่าเป็นระบบฟิล์ม มันก็ได้อารมณ์มากกว่า แล้วก็มันเป็นบรรยากาศของหนังกลางแปลงที่ได้ยินเสียงเครื่องฉาย ได้กลิ่นฟิล์ม เวลาลุ้นว่าฟิล์มจะขาดไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ ผมก็ว่ามันมันเป็นบรรยากาศย้อนยุคไปอีกบรรยากาศหนึ่ง ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็อยากจะจ้างมาอีกสักรอบหนึ่ง แต่รอบเนี้ยผมก็อยากจะให้เฮียแกใช้เป็นลองเอาระบบฟิล์มมาฉายดูนะครับ ที่จริงผมจ้างของเฮียเนี่ย อันเนี้ยเป็นรอบแรก แล้วก็รอบล่าสุดเนี่ยน่าจะประมาณครั้งที่เก้าได้ แล้วก็มีงานใหญ่ๆหน่อยก็เป็นรวมหน่วย แล้วก็ไปฉายที่พัทยาสำหรับคลิปนี้นะครับ หากถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจยังไงก็ฝากใต้คอมเมนต์นะครับ มีอะไรแนะนำก็ฝากใต้คอมเมนต์ได้ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์ให้หน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบกัน คลิปนี้ต้องขออนุญาตจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ